สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น 4v4 นะ จะเล่นเป็น 4v4 ไปเล่นกัน เล่นแบบ เอานะสม
I'm the leader of the pack.
แล้วอีกไม่กี่วันผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเติม Booyah นี้นะ ภาคอันนี้ มันเท่ดีนะ แต่ปืนอันนี้ผมยังไม่มีด้วย แค่เติมแปะ พอได้เล่นอะ อันนี้ก็เท่อยู่ ดูอันเนี้ย โปรไฟล์โคตรเกรียน โปรไฟล์มากเลย กางเกงนี้ก็เท่นะ ไปแล้ว สาเหตุที่ผมอยากเติม Booyah พากันนั้นนะ ไม่ใช่อะไรนะ ผมอยากได้กางเกงผู้ชาย กางเกงที่มันเป็น
I've done this a thousand times.
เลเวล 100 อะ เลเวล 100
True clash between me and the horizon.
เฮ้ย มีคู่รักด้วย โอ้ย ทีมไม่ครบ อะไรวะ เน็ตหลุดทำไมวะ
มานี่เร็ว
ไปเล่นต่อ ชุดเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่แหละชุดนี้ อยากได้กางเกงมัน กางเกงมันเท่ เกงเหมือนมีตังค์อยู่ตรงเนี้ย ถุงเงิน ม้า โอ้โห ม้าฟันเหลืองด้วย
I've done this a thousand times. In virtual reality.
เดี๋ยวซื้อปืนไป เจอคู่รักอีกแล้ว ไม่ใช่คู่รักวะ เจอแต่คู่รักเลย เฮ้ย มีตัวไปฝั่งซ้ายว่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าตรงเลย ไม่ดีกว่า เข้าตรงให้อ้อมซ้าย มันมีตัวอยู่ในบ้านนะ
คิวคูลดาวน์อยู่
น่าจะไม่ใช่ ฮะ ดูมันยิง อะไรวะ
Double kill.
อะไรอ่ะ
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ถ้าใครอยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง UID ไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไม่ได้กับผมได้ แอดมากันเยอะๆถ้าแอดมาแล้วก็พิมพ์แล้วก็ เม้นบอกด้วยนะว่าแอดมาแล้ว แล้วก็เม้นชื่อมาด้วยนะ เม้นชื่อด้วย เม้นชื่อ ของคนดูอ่ะ
First blood.
ขอบคุณนะ cooldown อยู่
Triple kill.
ทำไมมันชุลมุนวุ่นวายจังวะ
ขอบคุณนะ
เป็นปืนแม็กเจ็ด เป็นคู่รักโผล่มาแล้ว อีกไม่นานผมน่าจะจัดกิจกรรม นะ กิจกรรมก็คือ สร้างห้องกันใครชนะได้ตาดำ ไม่รู้ว่าผมจะจัดไหมต้องดูก่อน โอ้ยหายแล้ว เอ้า
Triple kill.
สู้ไม่ได้อีกชิบหายแล้วกู ทีมกูไปหมดแล้ว
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ไม่เป็น X8
ฉันรวย
ไปตรงนั้น
เหมือนมีตัวข้างหน้า
ไปตรงนั้น
ตัวอยู่ข้างหน้าผมนะ
ไปตรงนั้น
อะไรมันไปตรงนั้นอะไรของมันนะ
First blood.
ตายซะแม่ง เกือบตายวง ไม่วิ่งไปตายซะอีกเหรอ ปัญญากรปัญญากร
Double kill.
ไม่มีปืนชาร์จอะ
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ขอของหน่อย
ไม่ดูไปแพ้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็รีแรงแล้ว ยิงไม่ได้มันอยู่ไหนกันวะ ลงไปช่วยเพื่อนบินดีกว่า หัวเน้นๆ
First blood.
ขอบคุณนะ
เดี๋ยว
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว Double kill.
Triple kill.
มาดิมาดิ
ขอบคุณนะ
วิ่งก่อนแป๊บ
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ขอของหน่อย
รู้สึกว่าจะพี่กลับนะ ต้อง รอดูจะรอดออะไรโอ้โห ไม่ใช่จะไปเรียนรอดออีก จะลงไปข้างล่างนะ ถ้าใครแบบ เพชรเหลือๆก็ส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้ผมหน่อยก็ได้นะ
ช่วยด้วย
First blood.
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เนี่ย
Double kill.
หัว
ขอบคุณนะ
ผมก็เล่นตามที่ผมเล่นนั่นแหละ ปกติผมก็เล่นแบบนี้
ของอยู่นี่ มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ First blood.
ไม่ตาย ไงพลิกกลับจริงด้วย กลับละ140 ดาว
That's right. I'm the game champ. <laughs> Old news.
สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวปิดคลิปก่อน